ว้าว วันนี้เราพามากินอาหารทะเล อลังมากอยู่ที่ธารทะเลซีฟู้ดบางขุนเทียนนะคะ ที่นี่นะ อาหารทะเลเขาสดมาก เขาบอกว่าเหมือนยกมาจากทะเล มีเมนูเยอะมากนะคะ แต่ เอ้ย น้ำลายจะไหล เดี๋ยวเราดูเมนูต่างๆนะ เมนูเขาเยอะมากจริงๆ แล้วของทะเลเขาสด แล้วก็บรรยากาศรอบๆเนี่ยดีมาก มีดนตรีให้ฟังด้วย ไปดูบรรยากาศค่ะ แล้วก็อาหารกัน
ขอโทษครับขอแสดงความสามารถเกี่ยวกับการปั้นลูกโป่งหน่อยนะครับลูกค้าสะดวกรับลูกอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีถ่าย
ครับ
อะไรเขาให้เรา